เฉย
เยอะ
นอน มันมานอน มันนอนก็ นำโจเอ้ย ตาแต่ไงกินเด็กกินเด็กเป็นไงยังไม่ได้จอยเด็กนำชม
เห็นเดินเข้ามุ้งไปเมื่อกี้นี่แต่มองไม่เห็นนะ เจ้าหนูก็อยู่ข้างในนั้นนะนั่นไง เจ้านี่มองไม่เห็น นำโชคอยู่ใกล้ขนาดนี้มองกันไม่เห็น เจ้าหนึ่งอยู่ในมุ้งเข้าไปเมื่อกี้นอนหลับสบาย เจ้านี่นั่งเฝ้าเข้าไม่ถึง คือมองไม่เห็นไม่รู้นะ นี่เอง แต่มองกันไม่เห็นครับ ข่าวบอกว่าร้อนครับร้อนผมร้อนครับร้อนมากครับร้อนมากร้อนจริงๆ ครับ ร้อนไหม ขอพัดลมสักตัว แลบลิ้นแล้วผมร้อนครับขอนอนก่อนครับ
ร้อนไหม ร้อนครับ ผมร้อนครับ
นอนจริงนอนก่อนครับผมอยากนอนแล้วผมง่วงนอนครับดูดิร้อนจนเข้าไปนอนในมุ้งกลัวยุงกัด